อันนี้อร่อยนะ อร่อยชิมดู ชิม กัน อร่อย เป็นยังล่ะ
เร็ว
ยัง
ล้มล้ม
เด้ เด้ตีบหลายบ่มาขึ้น
ขึ้นมาปานไหนครับแม่แต่ว่ามือก้อนอะไร
มือก้อนอัน อ๋อ
คือสองตัวนั่นเลย
อ๋อมันขึ้นในเท่าไหร่
ได้บาง พันประมาณ900 1,000แต่ว่ามือวันนั้นพฤหัสนะ
อ๋อ เลิศอยู่
ได้เกือบ2,000พุ่นนะ
เลิศเด้อล่ะ
จริง
ขอบคุณค่ะ
กินเลยกินเลยแม่ให้เรากินก่อนนี่
ไม่เอาอ่ะอิ่มแล้วอ่ะ
ท้องฟ้าดูมืดมัว ต่างจากใจของฉันตอนนี้ ความสุขที่เคยมีมันหายไป นับจากวันนั้นที่เราต้องจบ บางทีฉันยังไม่เข้าใจ ทำไมทุกอย่างมันต้องพังลงถ้าหากย้อนเวลาได้จริงฉันขอแก้ไขทุกสิ่ง ได้แต่คิดวนเวียนอยู่แบบนี้ในทุกๆวันที่ไม่มีเธอใจมันเรียกร้องอยากจะขออีก
ทุกคน ได้รูปแล้วนะ ส่งรูปมาให้แล้วรูป รูปถ่ายพรีเวดดิ้งเดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ แล้วเปิดรูปให้ดูคร่าวๆนะ นะ รูปเยอะมาก ไปถ่ายละครกี่วันนะวันเดียวใช่ไหม ซันไปถ่ายละครวันเดียวค่ะ
แม่สวัสดีครับ แม่ตีฝากขนมมาให้ครับ
สวัสดีครับอุ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยว กัน ขอดูหน่อยเพลงก็มี เดี๋ยวลงให้ดูนะ
ฉันเดินอยู่บนถนนเดิมที่เราเคยเดินเคียงคู่กัน มองไปรอบๆก็เห็นแต่ภาพเก่าๆที่ยังคงวนเวียน
แหมเห็นคนป้อนกันเฮากับอิ่มมาซาน
ก็ยังคงเหมือนเดิมทุกเวลา
ไปหาสืบข้อมูลมา จากฟังถูกค่ะ
จะเปลี่ยนไป
แม่ไปซื้อข้อมูลอย่างเนาะ
แม่
มา
ขอยืมเนี่ย
เอาเลยเลย
นิดนึง
ฮะเอาไปเลย
บอ
บ้านเอาไหม เอาเลย
จะเยอะไปจ้าว่าลดหุ่นอยู่
ได้ไหม
ไม่เอา ได้ อุ้ยสวย เลิศมาแล้วเหรอ
วันนี้จะมีคนคิดถึงเราไหมนะ
พี่เกม
อุ้ยฉันชอบอันนี้มาก กัน
จะสั่งเซเว่นอะไร
ลูกทุ่งใต้ได้เพลงอะไรอ่ะ
ฮะ
ลูกทุ่งใต้ได้เพลงอะไร
คืออะไร
เดี๋ยวเอาลงให้ดูนะ อะไร
เซเว่นเอาอะไรไหม
ก็สวยมากเลยก่อน
จะได้ถึง100เขาจะสั่งกาแฟ
อุ้ยสวยเลิศ
สวยปะ อ๋อ my god
โอ้โห เอาเข้าไป เลิศทีมงานแบบเลิศ
มาดูดิ
อะไรไหมจ้าเซเว่น ผ้าเปียกมีแล้ว แล้วนะพี่
กองครับ ประมาณ
ผ้าม่านถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
แล้ว
บอกเป็นต่อยอะไรแล้ว กลัวฉันลืมเหรอ กลัวลืมสั่งเหรออะไรยังไง อ๋อ
เขาถามว่าจะได้เอาสีดำไปไหมนะ
ไม่เอาอ๋อแต่ว่าเอาไปไว้ เพื่อขายเพื่อเกินเพื่อมันมีหมอง ที่มันอาจจะโบเบิร์ด
อ๋อ พี่สั่ง
ก็ต้องห่วงจ้าแม่เป๊ะอยู่แล้ว
แล้ว
สั่งอะไรก็ได้ใช่ไหมนี่พี่เกม
เมื่อวานนี้ตอนไลฟ์สดถามว่าแม่จะให้ทิปเท่าไหร่แม่เงียบเลย
อ๋อ หมายถึงติ๊บตอนไลฟ์สดเหรอ
แล้ว ก็
ทิปบอสคนเดียว
อ๋อ
แล้ว
หายไปเลยนะ
รู้หำ
สั่งแล้วครับ
หำ
พี่เกม
คือทำไมก้อย
สั่งอะไรก็ได้เหรอ ใช่ไหม
สั่งอะไรก็ได้ เขาจะสั่งกาแฟกันน้ำ
ชุดนี้ก็สวยนะ
กินพาไปอยู่ได้ไหม
นี่ มันทึกกัน มันทึกยากมากเลยบอกเลย
ต้องแคปเอา
บ้า
ไม่พิมพ์ไปอ่ะ
วาย เขาคุมเด้อเขาคุมเด้อ ให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะอีกหลายวันเลยนะกว่าจะได้ชมอีก ขอกำลังใจแน่ ก็ได้ค่าน้ำมันให้ลูกน้องเมื่อในเด้อจ้า พี่ติ๋มขอบคุณค่ะพี่ติ๋มอร่อยมากค่ะ
ได้ค่ะพี่ได้แล้วได้แล้ว
เอ้า ก็น้ำไง สั่งอะไรกินบ้าง
พี่ติ๋มเป็นเจ้าภาพอาหารหลังเวทีนะคะขอบคุณนะคะ ตอนในกลุ่มแล้วลูกขอบคุณค่ะ
มันไม่มีหรือเปล่า
บิ๊กซี
ไม่เข้าไปหมดเครื่องดื่ม
อุ้ย เฮ้ยน่ารัก มาก ทำไมเธอมีรูปเยอะจังอ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักมาก เธอแคปรูปอย่างนี้เหรอสัน
จริงไงวิเศษ
เอานี้ก็ได้
เปิดแอร์ จ้า ไหนรูปไหนจัด
รู้ยัง
อุ่นไม่อุ่น
อุ่นอุ่นอุ่น
ฉันยังเลื่อนไปไม่ถึงเลย
เดียวนะอย่างเดียวเหรอ
โปรไฟล์หลักแกก็เลย น่ารักมาก งดไม่ได้ค่ะไม่ให้งด ขาดเธอเหมือนขาดใจ
น่ารักมาก เฮ้ยน่ารักมาก
แม่กระจาย นี่ก็สวยนะ ดันดูดิ มาก ค้างไหม นี่ก็สวยเลยนะ แล้วเราจะเก็บภาพพวกนี้ไว้ไหนทำไมมันสวยทำไมมันเยอะขนาดนี้
เก็บไว้ในคอ โอ้อัดเป็นอัลบั้มไว้ ไม่ทำเป็นอะไรสิ photobook
อุ้ยอันนี้สวยมากซัน เห็นแล้ว อันนี้ก็สวย
จะลงอันนี้ลง
ที่รักก็ได้
เริ่มส่งคน
โอเค
เขียนนี้หานี้อ่านสั่งตั้งแต่6 โมง คน
คำนี้สวยมากเลยทุกคน อร่อย เดี๋ยวลงให้ดูค่ะ แม่เข้ากลุ่มนะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ทำโฟโต้บุ๊กพร้อม <laughs> กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ได้หนูเลือกลงให้ก่อนแต่เย็นๆเด้อมันหลายแห้ง มันเยอะมากเลือกไม่ถูก เนี่ยอันนี้ก็ค่ะ อ้าวตอนนี้กำลังเลือกลูกแข่งกันแล้วค่ะ
ทุกสิ่งรอบกายฉันยังคงมีร่องรอยของเธอ แก้วกาแฟที่วางไว้หนังสือที่เธอเคยอ่าน มันยังคงทิ้งกลิ่นอายคล้าย
วันนี้สวยมากทุกคน
ตรงนี้ ทุกอย่างมันย้ำเตือน ว่าเธอเคยมีความหมาย พยายามจะมองข้าม
รู้ไหมเราชอบภาพไหนสุด ที่จะแบบทำโปรไฟล์เลยนี่
ไหน
คนเริ่มเยอะนะแต่หน้า
คนเริ่มเยอะแล้วเหรอ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะหน้างาน อะไรคะ
ได้
ที่ฉันจะลงภาพนี้
กางเกงโคตรฟิต
ใช่
อันนี้สวยมากดูละมุนมากดูสิทุกคน
โอ้ลงไม่ติด
มาดู
สวยมากภาพนี้โอ้โห ชุดส่งคนคนส่งภาพ ภาพส่งคนคนส่งแฟชั่น
ทุกเส้นทางที่เคยเดินมันยังคงมีเรื่องราวของเราแต่ทางเล็กๆที่เคยทักกันมันยังคงอยู่ในจินตนาการ พยายามจะมองข้ามมันไปแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันคือเรื่องของเรา ร่องรอยของเธอ
รูปกับเด็กๆก็น่ารักมาก เดี๋ยวขอเลื่อนไปดูก่อน อันนี้คือสวยมากเลยเนี่ย กัน
ร่องรอยของเธอที่ยังคงทิ้งไว้ มันยังคงสะท้อนความรักที่ยังอยู่ในใจฉันเสมอไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็แต่เงาของเธออยากให้ร่องรอยเหล่านี้ มันพาย้อนเธอกลับมา
น้องก้อยจะโชว์เพลงอะไรไหมวันนี้
ไม่ค่ะ
น้องก้อยขึ้นแม่ว่าจะให้ทั้ง3,000เสียดายจัง
เราก็ต้องเก็บไปโชว์
เขาลงไปแล้ว
ฮะ
ลงคลิป
เหรอ
แต่รูปลึกๆยังไม่ลง ลงให้รูปซอฟ
รูปลึกๆคืออะไร
ๆรูปให้แบบอ๋อรูป ลงให้รูปนี้ยังไม่ลง ลงรูปชุดดำ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวอยากโชว์
FC ก็อยากดูแล้วน่ะ
แต่รูปเธอแบบ รูปเดี่ยวดีทุกรูปเลย
น่ารักอ่ะ
ใช่
โอ้ยเลิศ
จ้า
สวยอ่ะ
คนแชร์ปั่นเลย
โอ้ยอ่ะ
นี่ลงอันนี้
อ๋อทำเป็นรูปเหรอ น้อยจังอ่ะ
ไม่ลงเยอะเก็บไว้ เก็บเอาไว้ก่อนนะ
ก็สวยนะนี่
เขายังไม่เจอเลยภาพพวกนี้เจอ
รอ
เก็บไว้เขาร่วม
โอ้สวยอ่ะ อันนี้ป่ะ
วันงานต้องหาตากล้องดีๆต้องเป็นพี่คนนี้ได้ไหม
เอาไหนที่รัก ได้อันนี้มา ตากล้องคนเดียวไม่พอวันงานอ่ะต้อง3 คน
วันงานตากล้องคนเดียวไม่พอนะ
โอ้
งานแขกเลยนะ ต้องมีแบบรอเลยคือหน้างาน
ที่รัก ที่รักตัวนี้สวยไหม
สวย
เธอภาพไหนอ่ะ อันนี้เหรอ นี่ที่รักสวยมาก นี่ คุณพี่เจ้าค่ะ โอ้ยสวยมาก ทุกลูก นี่เธอดูดิ ซัน
สวยมากดูหมดแล้วเนี่ย แต่เมื่อกี้ไม่เห็นอันนี้เห็นแล้ว เฮ้ยนี่สวยมาก
นี่เหรอ อันนี้สวยไหม เอามาคนละทาง
จานคะไปแต่งหน้าค่ะ
ไปแต่งหน้าค่ะ
ได้เลย
ทำเป็นอัลบั้ม
อวดลูกสนั่นอุ๊ยสวยมาก เดี๋ยวไปทำ photobook ให้ ใส่ทุกรูปอะ photobook อะ
นี่ก็สวย
แต่งหน้าค่ะมามี
นั่งชื่นชมรูปอยู่จ้า
บริแต่งหน้าจะเจอเขาแล้วบนราคาลูกน้องแล้วบนแล้ว
แต่งหน้า5 นาทีค่ะ
อ๋อเราซื้อไว้มาให้ทีนี้
อ่ะแล้วซื้อบ้านมาให้ตอนฉันจะได้กินแล้ว อารมณ์ไหนผู้ซื้อบ้านไม่เฮา
จังหวะ
โอ้มีกระจกแง่แบบบอกเสียให้ได้ด้วยจ้ามั่วค่ะ
จ้า กระจกพระราชทานมาแต่ใส่บุ
รูปลึกๆ ปฏิทินมีอ่ะ
สองแล้วหน้าเล็กอยู่ค่ะ
ฮะ
สองแล้วหน้าเล็กอยู่ค่ะ
ใกล้บ่ ได้มางาน
ลงมา อีกประมาณ2-3 วันแต่วันแรกคือแบบเคี้ยวไม่ได้เลย
ตัวอยู่เนี่ยก็กระเทียมเบอร์ตัวตำมาสั่น ตำเบิร์ดนาโลด อุตส่าห์ซื้อน้ำกินมากบักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดู
โอ้ย
อันซื้อไม่หลายนี่ประตูไทยกระแจก
แมน